เป็นที่รักครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนำพาทุกท่านมาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน ชื่อนี้ที่แฟนๆนั้นรู้จัก ชื่อนี้ที่แฟนๆรักคิดถึงกันเรื่อยมา ชื่อนี้ที่แฟนๆนั้นเมตตา ชื่อนี้ที่เจ้าภาพศรัทธาให้ความไว้วางใจ ต้อนรับการมาของหนุ่มหมอลำเสียงเสน่หา ศักดิ์ดา ต้นแก้ว
ละสักดามาวอนวาย เสียงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้มาอยู่สู่ ซอย ให้มาคอยลำยอง ยำผมรองโอ ลัง ละองค์ประเสริฐเลิศล้ำ หมอลำศักดิ์ดา ต้นแก้วสวัสดีพี่น้องครับ ละองค์ประเสริฐเลิศล้ำ พระเจ้าใหญ่ นออินเป โอ้ โอ้ ย สาธุเด้อ ละองค์ประเสริฐเลิศล้ำ องค์เจ้าปู่ บุงมาแล้ว ยามแสดงอย่ามีค่า บัดหาลำให้น้ำอยู่ ขอให้มาสู่คำยามผมลำให้เขาเลือง ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เสียงศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านขอวอนผ่านให้ซอยสูง ละคุณบิดอนมารดา ละคุณอาจารย์ให้ซอยอยู่ บุญคุณพ่อ อาจารย์คุณพล โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ผู้สมานเพียงดี ละคุณผู้ถั่วทองคำเพียงดี ให้ซอยผม ในวันนี้ ละวิญญาณมีกิ่งนั้นให้มาน้ำกุมเลียม การเวทให้นำเทียมสะกดจิตพวกพี่น้อง ให้แฟน ลอง อย่างนี้ บุญคุณเมีย โอ้ยบุญคุณ ศักดิ์ดา ต้นแก้วกล่าวสวัสดีพี่น้องเจ้าภาพใหญ่ใจบุญพี่น้องบุงมาแรงสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีที่ฮักแพงทุกท่านครับ อ้าวพ่อ หนุ่มลูกบ้านนาสนามาขอแรงใจ วันแฟนไกลไกลบ่ได้เมตตาตัวผม หมอลำคนเก่าพวกเจ้าเคยเบิ่งเคยชมเสนิ้วกราบก้มวันแฟนชั่วกาลนานอยู่เมืองอีสานลูกหลานบ้านนอกบ้านนาฟังแฟนศรัทธาชนะช่วยเป็นแรงใจ หมอลำคนยากมาจากบ้านทุ่งนาไกลฝากแฟนและด้วยผลงานใหม่สู่อ้อมใจ มิตรรัก แฟน โอ้ยได้แฟนชักกะเน่นแฟนแฟนบ้านอายชักกะเน่นแฟนแฟนบ้านอายก็ลอยปีผ่านวนผมในเอวลำมันทุกกำทุกฟ้าไหลมันทุกกำทุกฟ้าไหลให้เกยเกยพวกน้ำมาถูกซึมน้ำยอดมาแล้วของแรงเกยเกยมาแล้วของแรงเกยเกยล้ำมาจนบาลาได้เห็นหน้าหมู่แฟนยักกะเน่นคือเก่าแฟนยาวยักกะเน่นคือเก่าแฟนยาวสาวกลับมาวันแฟนทั่วเดนจำไว้ อย่าทิ้งผมไป ก็ได้เมตตาปลาดีแฟนแฟนมากมีวันนี้ก็ให้แรงใจ น้องนิดน้องน้อยน้องต้อยเจ้าของมาลายน้องอ่อนน้องบอนลำไพน้องลำใหญ่เคยให้ราน้องนิดน้องตายน้องปายน้องกีดน้องปายก็แรงใจน้องสู้แฟนแฟนทั่วทุกชมรมแฟนแฟนทั่วทุกชมรมเชียร์กระผมให้ดังนานเอาไว้บ่ได้บ่ได้ เอาไว้บ่ได้บ่ได้พระหญิงพระชายทั่วแคว้นอีสานรักให้น้อยแต่ให้นานๆให้น้อยแต่ให้นานๆเมตตาสงสาร หมอลำศักดา อายุแม่อายุ พวกเด็กพ่อนี่ถือเรียกเลยเด้อ พี่น้องเอ๋ย คนว่าเสียงแค่ยังบ่สิ้นเสียงพิษยังบ่ซาง เอกลักษณ์คลำดำร่องไว้กูอีสาน ลูกหมอลำศักดิ์ดา ต้นแก้วขึ้นสู่ห่านย่อมือใส่เหนือหัว ประวัติตัวของผมนี่อยู่สูงกว่าพระลุงคุณป่า ดีใจหลายมาเห็นหน้าสาธาแฟนมายิ้มใส มือถือไม่ไฟส่องหน้าคนกล้า เฮ็ดเป็นเนาะแม่เนาะ อาท่าแป้งแต่งโต ยกอ่อยกคู่ โอ้ยได้แฟนโอ้ยได้แฟนมาแล้วสักดายกใหม่มาแล้วสักดายกใหม่มาแถวไหนพี่น้องบางงานของจังลำก็ได้สัมมาข้ามอื่นคือเขาก็ได้สัมมาข้ามอื่นคือเขาแม่เสียวแนวไหนแม่น้ำเดียทานภาคอีสานว่าจะละไปอาสู่แม่สิบเล็กรู้ลำไม่ดวงกันแม่นางเอ้ยฟังแค่กาติโกไอ้ก่อนก็โยยนใส่แขนที่จะเปลี่ยนแขนเขาอ่อนด้วยน้องที่จะเปลี่ยนแขนเขาอ่อนด้วยในหลาดีนะและหลุดเรียกแนวลำฟอนเป็นทำน้องพอคุณพ้นสอนไหน สอนไหนมีไอเดียแปลกๆพอเขาแยกโอดิเดี๋ยวคนเต็ม ใส่น้ำ หมอลำไทยจะมีจำกัดหมอลำไทยจะมีจำกัดยกโลกาเพียงว่าก็เกณฑ์จัดตะกีมหมอลำไม่ใช่มะเร็งหมอลำไม่ใช่มะเร็งจับต้องแบบเข็มได้ให้ตันเด็ดขาดเพราะงานฝึกฝนตลอดเพราะงานฝึกฝนตลอดทั้งจนจุดสุดยอดไม่ช้าไม่นานศักดาลูกทุ่งอีสานศักดาลูกทุ่งอีสานแชมป์ตลอดกาลคนกันก็ดีของดีอีสานบ้านทุ่งของดีอีสานบ้านทุ่งที่ตำบกว่าเป็นคนจริงสงเองลาบหรือสีบีสงเองลาบหรือสีบีก็ว่าเสียกี่ลีใจไฟเกมันลำคือกันมีลำเพลินลำสิงลำสิงหัวจะเพลงสติงสติงมีลำสิงลำยาวแม่นางเอ้ยบางสนุยืดบ่เพื่อนบ่อนพระโยยอด ใส่ ก่อน ตำนองก็มีแปลกๆเอ้าตำนองก็มีแปลกๆเพลงยิกเพลงแขกสาบนออกมา ลูกทุ่งลามือสักดาลำซิ่งลามือสักดาโอ้แฟนแฟนจ้าเชิญมาจับจองก็ร้องลาแนวลายแบบก็ร้องลาแนวลายแบบประกันแซ่บๆถึงไม่มีสองสักดาไม่เคยเป็นรองสักดาไม่เคยเป็นรองลูกทุ่งเสียงทองปันใจบ้านเราเอาไปเลยนะมาเสียกันเสียงานเป็นงานกระทานผ่านอยู่นี่นังเอ้ยสาวจะกว้างก็ได้ ก็ได้หัวใจว่างบ่ได้หัวก็ง่ายละคือพี่ก็จนหัวก็ง่ายละคือพี่ก็จนสามาสนใจน้ำจังโอลำกินชา จังโอลำมองกินชา ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธา เจ้าภาพใหญ่ใจดีในมือนี้ครับ มอบให้ทีมงานพี่น้องพวงแมลง หน้าห้านมือนี้มีผู้สาวบ่เนาะนั่งอยู่ท้ายรถหุ่น จีบสาวหน้าห้านขึ้นหัวสาวฟังเราอีกสองผลงานก่อนรับครับ